เริ่มต้นชีวิตที่ดีในสังคมคุณภาพต้องที่สารินวิสต้าสวนวนารมย์ค่ะ เดินทางสะดวกใกล้ทุกสิ่งค่ะ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียน ใกล้ห้างสรรพสินค้า บนทำเลศักยภาพค่ะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร เป็นฟังก์ชันที่ทันสมัยและตอบโจทย์มากๆค่ะ กับครอบครัวเริ่มต้น ทั้ง Living Area และ Dining Area จะเห็นได้ว่าเชื่อมต่อกันได้อย่างลงตัวค่ะ ให้ความสบายตามไลฟ์สไตล์ที่ชอบได้เลย ห้องถัดไปจะเป็นห้องครัว Built-in ค่ะ ให้ครบทั้งเซตโดยแบรนด์วราเล็กคอค่ะ เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศ มาพร้อมกับการต่อเติมครัวไทยหลังบ้านให้แบบนี้เลย ไปกันต่อที่ชั้นบนเลยค่ะ เป็น Double Master Bedroom ค่ะ มีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้อง ต้องบอกว่าขนาดของห้องกว้าง โปร่งโล่งสบาย ให้การพักผ่อนได้อย่างเต็มที่สุดๆเลยค่ะ ส่วนส่วนกลางขนาดใหญ่ร่มรื่น มีฟิตเนสให้ถึง สอง ห้อง อุปกรณ์ครบได้มาตรฐาน ให้ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สารินวิสต้าสวนวนารมย์ค่ะ